เมื่อเราไถฟีดมาเจอเพลงที่เราชอบนะคะ แล้วเราอยากได้เพลงนี้ไปเป็นริงโทนโทรศัพท์ทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาทำค่ะ วิธีก็คือให้กดตรงลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ แล้วให้กดคัดลอกลิงก์ค่ะ จากนั้นให้ไปเข้า Google Chrome นะคะ แล้วพิมพ์คำค้นหาว่าแปลงไฟล์เพลง TikTok นะคะ ตัวนี้พิมพ์ไว้แล้ว โทรศัพท์ที่ใช้นี้จะเป็นของ Redmi นะคะ รุ่นอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลด TikTok MP3 แปลงไฟล์เพลงนะคะ จากนั้นก็ให้กดวางลิงก์ ที่เราคัดลอกเมื่อตะกี้ พอวางลิงก์แล้วให้กดดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นให้เลื่อนขึ้นไปแล้วก็กดดาวน์โหลด MP3 นะคะ จะมีโฆษณานิดนึงนะคะ ปิดโฆษณาออกไป ตัวนี้โหลดแล้วนะคะ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลยค่ะ ลองกดฟังดูนะคะ ว่าใช่เพลงเมื่อกี้ไหม โอเค เพลงนี้นะคะ จากนั้นให้กดตรง3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดแล้วให้ไปเข้าตรงตัวจัดการไฟล์ในโทรศัพท์ของเรานะคะ นี่หลังจากนั้นเพลงที่เราดาวน์โหลดมาก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ ลองกดเปิดฟังดูนะคะ ในเครื่องเขาจะถามว่าจะเปิดด้วยแอปไหน แล้วก็กดด้วยแอปเพลงนะคะ มีโฆษณาเราโฆษณานิดนึงนะคะ กดปิดออกไป เพลงที่เราโหลดก็จะมาขึ้นตรงนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้ไปเข้าที่การตั้งค่านะคะ แล้วเลื่อนหาคำว่าเสียงและการสั่นเตือนนะคะ จากนั้นให้กดเสียงเรียกเข้านะคะ แล้วก็ให้กดตรงเลือกเสียงเรียกเข้านะคะ แล้วก็เลือกไฟล์เสียงค่ะ กดเลือกเพลงตัวนี้แล้วก็กดตกลงนะคะ ไหนลองฟังดูสิ โอเค เป็นเพลงที่เราโหลดมาตะกี้นะคะ แล้วก็กดใช้งานได้เลยค่ะ เขาก็จะถามเลือกเสียงเพลงนี้เป็นเสียงเรียกเข้าใช่ไหม แล้วก็กดตกลงค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้เสียงเพลงที่เราโหลดมาใช้เป็นริงโทนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าบางเพลงอาจจะโหลดไม่ได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะคะ จะได้เป็นบางเพลงเท่านั้น หากใครชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้จ้า